ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้นะครับพาพี่น้องนะครับ มาใส่กุ้งนะครับ ดักกุ้งนะครับ อ่าสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมใส่กุ้งเนาะนะครับ จากร่องน้ำมองนี้ครับผม อ่านี่ครับ ใส่ด้วยนะครับ ผมขวดน้ำแบบนี้ครับผมรอบที่แล้วเนาะที่ใส่นะครับ ใส่ไปหาหลังนะครับ อ่าก็ได้หลังประมาณนะครับ อ่าสี่ห้าโตสิบโตเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าได้นะครับ มื้อนี้นะครับ ผมได้ไปซื้อนะครับ ตุ้มกุ้งนะครับมานะครับสองอันอันละห้าสิบบาท โอเคครับเดี๋ยวเบิ่งนะครับผม นี่ครับ นี่ครับตุ้มกุ้ง เนาะอันละห้าสิบบาทครับ นี่ นะครับ เป็นโค้งเล็กเลยพี่น้อง นะเดี๋ยววันนี้นะครับจะพาพี่น้องนะครับ มาทายนะครับ มาเบิ่งน้ำกันว่า นะครับใส่นะครับขวดน้ำกับตุ้มกุ้งนะครับ อันไหนสีมันกันพี่น้อง เนาะแต่ว่ามื้อนี้นะครับ ผมเฮ็ดสูตรใหม่มาพี่น้องเบิ่งใน YouTube นี่แหละจากช่องช่องหนึ่งเนาะ นะครับนี่ครับให้เบิ่งครับ นะครับ สูตรนี้นะครับ ผม สิเป็นห้ำครัวนะครับ แล้วก็ข้าวคั่วเนาะแล้วก็เป็นหัวอาหารปลานะครับ หัวอาหารปลาดุกร่วม มันเป็นหัวอาหารปลาดุกร่วมหัวอาหารร่วมครับผมเป็นเม็ดน้อยๆเนาะ นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาผสมน้ำครับผมแล้วก็ปั่นใส่ในนี่แหละ เนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวจะหน่อยไปพี่น้องเขาสิใส่หม่องเก่านะครับผมเพราะว่า เมื่อกี้นะครับ ผมลองเบิ่งทั้งพุ่นนะครับ ผมแล้วก็จะเอาควายลงเล่นน้ำเนาะ นะครับ ก็เลยมีหม่องลงนะครับ ก็เลยมาใส่หม่องเก่าก่อนพี่น้อง นะบอกเป็นหยังถือว่ามีกุ้งเฮือนครับผม มาพาพี่น้องมาสมห้ำกันครับผมพี่น้องมาสมห้ำนะครับผม มา นี่ครับห้ำอยู่ห้องผสมมาเนาะ หอมครับหอมข้าวคั่ว นี่ครับผมใส่น้ำมาตรงไรพี่น้องเอาแค่แข็งๆเอาแค่แน่นๆเนาะเอาแค่มันจับก่อนอยู่นะครับ เห็นคนเคยใส่เข้าว่านะครับต้องใส่น้ำที่เฮาถึงมาใส่นะครับ มันเกี่ยวหรือบ่เกี่ยวกับบ่ฮู้นะ นะครับผม มันจังสิหมานมันว่า นี่เนาะ นี่ครับ นี่ครับขันประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ได้แล้วพี่น้อง นี่ครับเอาแค่ปั่นประมาณนี้ครับผม เนาะ โอเคครับผมปั่นประมาณนี้ อ่ะ นะครับผมใส่ตัวนี้ นะครับพี่น้องประมาณนี้ครับ นี่ใส่ประมาณนี้ครับพ่อครับผม เนาะ นี่ครับ ใส่ยางมัดครับผม ยาง หรือว่าใส่ยางมัดก็ได้ครับผมเป็นสูตรตายตัวนะครับบ่เกี่ยวกับกุ้งเขาบ่เขาเนาะ นะครับแค่มัดบ่ให้นะครับเหงื่อมันแตกออกนะครับพี่น้อง นะเอาแค่มาใส่ครับผม ใส่ในนี้นะครับ ลงไว้ ถือว่าเป็นอันสำเร็จนะครับ อันหนึ่งเป็นมาเรียบร้อยเนาะ โอเคครับ ใส่เหงือเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ ไอ้ขวดพลาสติกนี่ครับหาขวดนะครับผม หาหลังนะครับ ไอ้หาหลังที่ผมใส่อ่าคลิปก่อนๆนะครับผม วันนี้นะครับเพิ่มเติมมาสองอันนี้ครับผม อ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันว่านะครับเอามาแข่งกันว่านะครับตุ่มกุ้งแบบใหญ่นี่ และก็แบบขวดน้ำนะครับผมกับ แบบขวดน้ำแต่ว่าหาหลังนี่ครับสู่กับสองหลังนะครับมาเบิ่งกันว่านะครับอันไหนสิมากันพี่น้องมานะครับเดี๋ยวสีค่อยไล่ไส้เบิ่งครับผม ไอ้ไส้มองเก้านี่แหละครับ นี่ ฟังนั่นนะครับ นะครับฟังนั่นผมก็ใส่อยู่เนาะ โอเคครับ โอเคมาเริ่มใส่กันเลยพี่น้องมามาโอเคพี่น้องเดี๋ยวเรามาใส่ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะลองใส่นะครับข้างๆกันเลยนะครับกับบอกข้างกันแห้งครับพี่น้องกับประมาณสัก อ่าประมาณสองว่านะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่านะครับตุ่มนี่ กับแบบขวดน้ำนะครับอันไหนสิมันกันพี่น้องมามาเริ่มใส่กันเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับต้องหาไม้เตรียมไว้นั่นนะครับผม เดี๋ยวกลางคืนมานะครับมันหล่มนะ เดี๋ยวมันหล่มนะครับ กุ้งออกเบิดนะครับผม นะครับส่วนขวดน้ำผมจะใช้ข้างนี้ครับผม ต่อไปครับ หลังแรกนะครับเรียบร้อยครับผมใส่ตุ่มนะครับผม นี่ ไปพี่น้องไป ใจเย็นเลย ครับพี่น้อง เหลือสองหลังครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องนะครับใส่ฟังผลพี่น้อง นี่ครับ มา โอเคใส่แล้วครับผมสองหลังสุดท้ายครับผม นะครับเพราะว่าคลิปก่อนนะครับที่ผมใส่ตรงนี้นะครับมันยังบอกเข่าเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับผมจะลองปรับเปลี่ยนสูตรเบิงที่ผมบอกกันแล้วว่า มันจะเข่าป่ะครับผม แต่เกิดมันบ่เข่านะครับแสดงว่ากลุ่มฟังนี่ นะครับบ่มีเนาะ โอเคครับผมใส่ไก่ครับผม นี่ครับผมแล้วครับผม นะครับหลังนี่ใส่ยังไงครับผม ครับใส่เรียบร้อยครับผม ตุ้มกุ้งสองอันนะครับกับขวดน้ำหาหลัง นะครับเดี๋ยวมื้ออื่นเสาร์นะครับมาลุ้นกันเบิงวานะครับอันไหนจะมันกันพี่น้องเนาะว่าตุ่มกุ้งที่ซื้อไหมหรือว่าขวดน้ำพลาสติกเฮ็ดเองนะครับ เพราะว่าฟังนี่นะครับผมเห็นบ่ น้ำมันค่อนข้างที่จะขุ่นเพราะว่า มีแต่คนมาสอนกุ้งหลายพี่น้อง นี่แหละ แต่บ่รู้ว่านะครับมันที่เขาบอ นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวมื้ออื่นเสาร์นะครับมาลุ้นกันพี่น้องว่า หลังไหนสิหมานนะครับผมโอเคครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับผมมื้อนี้อากาศเย็นๆพี่น้องเนาะนะครับพาพี่น้องมายามกุ้งนะครับผม เมื่อคืนนี้ครับยามเมื่อคืนนี่ฝนตกครับผม เมื่อคืนเมื่อวานนี้นะครับอุณหภูมิสามสิบองศามื้อนี้นะครับลดลดประมาณสิบองศาครับยี่สิบองศาพี่น้อง ไปยามมื้อเช้านี่ครับบรรยากาศนะครับว่ากุ้งที่เขาดีวะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมายามกุ้งครับผม ไปกันเลยครับผม เมื่อคืนฝนตกแห้งครับผมก็นึกว่าน้ำจะขึ้นแห้งเนาะ นี่ครับ มาพี่น้องล้างแรกครับผม มาลุ้นกันเลยครับผม พี่น้องมา โอ้โหพี่น้อง โอ้ โอเคครับผมถือว่าได้อยู่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าเหงื่อนะครับยังอยู่คือเก่าพี่น้อง เห็นบ่ พี่น้องซุ่มมือใกล้ครับผม
อืมได้
มาเดี๋ยวมาลุ้นนะครับเดี๋ยวตอนจบนะครับว่า ระหว่างขวดนะครับที่ใส่กุ้งกับตุ่มกุ้งครับตัวไหนมันสิมาเท่ากันพี่น้องมา นี่ครับล้างข้างๆกันครับผม โอ้ยหนาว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  ขวดน้ำครับขวดน้ำ ยังครับยังเนี่ยโมเห็นครับผม โอ้พี่น้องเด็กปลาซิวตัวหนึ่งครับผม เด็กปลาซิวตัวหนึ่งครับปลาซิว กับกุ้งประมาณหาตัวครับบ่ถึงหาตัวครับพี่น้อง ว้าย บอกแล้วครับรัศมีการใส่ตุ่มกุ้งนี่มันแห้งครับผม เห็นบ่ใส่ไก่กันบ่ได้พี่น้อง มาหลังต่อไปพี่น้องมา มาครับตัวนี้มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับ แอนนะครับผม โอ้ได้อยู่ครับพี่น้องได้อยู่ นี่ แต่ว่าได้บ่หลายครับผม โอเคก็ถือว่าได้ครับ โอเคครับผม นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ แนมเห็นบ่พี่น้อง <coughs> โอเคครับอ่าถือว่าประสบความสำเร็จพี่น้องเนาะ มาโอเคต่อไปยังเหลือแต่นะครับขวดน้ำนะครับเหลือประมาณสี่ขวด นะครับผมมาอยู่ฟังบุญครับผมไปพี่น้องไป โอเคครับผม นะครับหลังจากที่ยามมาครบหมดแล้วครับผมวันนี้ครับมาสรุปกันครับว่านะครับอ่าตุ้มกุ้งกับขวดนะครับขวดดักกุ้งตัวนี้นะครับอันไหนมันกว่ากันพี่น้อง สรุปว่านะครับตุ้มกุ้งวันนี้นะครับกุ้งเขาดีกว่าพี่น้อง นะเพราะว่า นี่ครับผม หลังหนึ่งนี่ครับประมาณยี่สิบกว่าโตเนาะประมาณยี่สิบครับ อ่านะครับขาดแค่นี้เดี๋ยวตาเปล่านะครับผม นี่แต่ว่านะครับไอ้ขวดกุ้งนี่ครับเขาประมาณหลังละโตสองโต นะครับหรือว่าเป็นเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับพี่น้องแต่เกิดพี่น้องหู้นะครับสาเหตุว่าอากาศเปลี่ยนแปลงหรือบ่มันเกี่ยวกับกุ้งเขาบ่เขานะครับพี่น้องก็ลองคอมเมนต์นะครับมาบอกผมหน่อยครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะลองปรับเปลี่ยนเบิ่งว่า สิใส่เวลาไหนจังไดหรือว่า <coughs> คนใส่บ่เก่งเองนะพี่น้องเนาะ นะครับผมสรุปมานะครับตุ่มกุ้งนะครับชนะเลิศครับวันนี้ครับผมสองนะครับต่อหาครับผม อ่า นะครับ หรือว่ามัน หู้เขามันหลายกว่าพี่น้องมันมันก็เลยเขาหลายเนาะ แต่ว่าฟังทีผมบอกว่ามันบอกเขาตั้งแต่รอบที่ผมใส่รอบแรกนี่ มันบอกเขาหรือว่าฟังนี่มันบ่มีกุ้งครับ เนาะหรือว่าฟังที่ผมใส่มันมีกุ้งครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองปรับเปลี่ยนมั้งครับผมว่าจะหาอุปกรณ์ยังมาใส่นะครับถึงจะหลายกว่านี้เนาะ โอเคครับพี่น้องถ้าเกิดชื่นชอบคลิปแบบนี้ครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ครับพี่น้องครับผมโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับผม